Z T V.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ
สวัสดีครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu นะครับวันนี้ครับจัดเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ All New Isuzu Mu X ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับหลายคนติดใจมากชอบมากนะครับวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของระบบความปลอดภัยกันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับพี่
ครับ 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 ก็อยากจะเรียนว่าถ้าเรามองในแง่ของการใช้รถยนต์
ครับ
ลูกค้าไม่น้อยเลยครับที่มองว่าความปลอดภัยขั้นพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
วันนี้ Isuzu ก็มีการพัฒนาในส่วนของ All New Isuzu mu-X นั้น ให้มีความปลอดภัยขั้นสูงติดตั้งมาด้วย
ครับผม
ทางนี้เลยอยากจะขอเรียนท่านผู้ชมครับว่า ระบบความปลอดภัยที่เกิดขึ้นนั้นมาจากในส่วนของระบบที่ชื่อว่า เอ ดี เอ เอส เรดาร์ สองจุดด้านหลัง
อืม
แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคัน แปด จุด กระจกบานหน้ามีกล้องคู่ด้านหน้า เป็นระบบกล้องประมวลผลการขับขี่ที่เกิดขึ้นด้านหน้า เพื่อช่วยเหลือผู้ขับขี่ Advanced Driver Assistance System เขาจะใช้กล้องด้านหน้าประมวลภาพสิ่งที่เกิดขึ้นตรงด้านหน้า
ครับ
แล้วก็จะมีระบบช่วยเหลือเข้ามาที่ผู้ขับขี่นะครับ
ครับผม
เราจะมีในส่วนของตัว เอฟ ซี ดับเบิลยู Forward Collision Warning ก็คือมีระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า
อืม
อย่างเช่นขับรถไปในทางแคบ แล้วมีคนอาจจะออกจากจุดอับสายตา แล้วเรามองไม่เห็นแล้วเข้าข้ามถนน ทันทีที่เราไม่ได้หยุดรถไม่ได้ชะลอความเร็ว รถยนต์สามารถที่จะจับความเคลื่อนไหวได้ เขาก็จะเตือนขึ้นที่หน้าปัดครับว่าให้ท่านทำการเบรก
อืม ครับ
แล้วจนถึงระยะสุดท้ายที่เราไม่ได้เหยียบเบรกรถยนต์ก็เลยเบรกให้โดยอัตโนมัติ
อืม
หรืออีกหนึ่งตัวอย่างก็คือในส่วนของการกดคันเร่งผิดจังหวะ ซึ่งนั่นก็คือตัว พี เอ็ม เอ็ม นะครับก็คือ
ครับผม
Pedal Misapplication Mitigation ก็คือจังหวะการกดคันเร่งผิดพลาด ขณะที่เรากำลังขับรถเข้าไปจอด แล้วด้านหน้านี่คือเป็นจุดที่ต้องจอดรถเป็นกำแพง
ครับ
แทนที่เราเนี่ยจะยกเท้าไปเหยียบเบรก แต่เรากดผิดพลาดไปโดนคันเร่งเขาก็จะตัดให้เครื่องยนต์นั่นคือไม่มีกำลัง
อืม อืม
จะเร่งไม่ได้
อีกหนึ่งอย่างพี่ยุทธครับเขาบอกว่าเป็นระบบเกี่ยวกับการล็อกความเร็วคือยังไงฮะ
ครับ ครับ ก็จะมีการล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ความเร็วต่ำจนถึงความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ แต่คือต้องขับตามกฎหมายกำหนดนะครับ
ครับผม
อย่างเช่น ล็อกความเร็วที่ประมาณ เจ็ดสิบ ทันทีที่เรามีการขับรถแล้วก็ล็อกความเร็ว แต่ทันทีที่มีรถยนต์คันข้างหน้าขับช้ากว่า
อืม
รถยนต์คันที่เราขับเนี่ยเขาก็จะชะลอความเร็วลงมาตามคันหน้าให้โดยอัตโนมัติโดยการเบรกนั้นก็จะนุ่มนวลลดความเร็วลงมาตามลำดับ
อืมครับผม
และในทางเดียวกันครับ เมื่อรถคันข้างหน้าเร่งเพิ่ม
ครับ
รถของเราก็จะเร่งเพิ่มให้โดยอัตโนมัติ
อืม
เมื่อครู่ เจ็ดสิบ ความเร็วลดลง รถยนต์เขาชะลอความเร็วให้อัตโนมัติ
ครับผม
เมื่อความเร็วข้างหน้าเร็วขึ้น รถเราก็จะเร่งขึ้นให้โดยอัตโนมัติอย่างนุ่มนวล
ครับ
ทั้งนี้มีสิ่งสำคัญที่ยังไม่ได้เรียนแจ้งท่านผู้ชมเพิ่มครับ อย่างเช่นนะครับ ระบบเตือนออกนอกเลน
อืม
หรือแม้แต่เตือนจุดอับสายตา
อย่างที่พี่ยุทธพูดไปเนี่ยมันจะอยู่ตรงกระจกด้านข้างป่ะพี่
ครับ ใช่ครับ ก็คือจะอยู่มุมบนของกระจกข้างซ้ายขวา
อ๋อ อ๋ อ
แล้วก็เตือนล่วงหน้า ห้าสิบห้า เมตรเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการขับที่ปลอดภัยมั่นใจมากขึ้นแล้วสิ่งต่อไปก็คือในส่วนของตัว
โอ้ อืม ครับผม
Rear Cross Traffic Alert ก็คือขณะที่เราเข้าเกียร์ถอยหลัง ก็จะมีการขึ้นภาพจากจอขึ้นมาให้เราเห็นว่าด้านหลังนั้นมองเห็นทุกอย่างชัดเจน
อืม
แต่นี่คือระบบที่เข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
โดยผมอยากจะขอย้ำนะครับว่าความปลอดภัยที่ดีนั้นเกิดจากการขับขี่ที่ดีของทางท่านผู้ขับขี่
คุณผู้ชมครับเรียกว่าความปลอดภัยต่างๆของ All New Isuzu Mu-X ตัวใหม่เนี่ยจัดให้แบบเต็มๆเลยนะครับแล้วผมชอบอย่างหนึ่งนะพี่
ครับ ครับ ครับ
รุ่นมาตรฐานพื้นฐานเนี่ยเขาก็ให้มาแล้วอ่ะโดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มเงินน่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับถือว่าเป็นความปลอดภัย
เราใช้ชื่อว่าเป็นความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่แบบตั้งแต่รุ่นคุ้มค่าใช้งานจนถึงรุ่นท็อปมีเท่ากัน
ครับผมวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วครับกับ
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก